นมันจะขึ้นตามเขาเลยขึ้นไหวขึ้นเลยปุ๊บแล้ว incline มันจะยกขึ้นเองอะไรเองหมดเลย
อ๋อ มันเป็นโปรแกรมที่เขาถูก set up ไว้แล้วว่าเอ่อโปรแกรม
ใช่เขาตั้งตั้งตายตัวไปแล้ว
โปรแกรมตัวนี้คือแบบนี้นะจะต้องมีขึ้นลงเท่าไหร่มีเดินหน้ามีเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณ
ใช่ ยิ่งอันนี้ยิ่งแรงเนี่ยตัวนี้เรียกวิ่งวิ่งไวเลยนี่ เนี่ยมันจะช้าจากไวเราไม่สามารถกำหนดมันได้ มันจะกำหนดให้เราเอง ไอ้อันนี้สำหรับคนแบบวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยเขาจะเล่นอย่างนี้ เล่นเล่นเล่นปุ๊บพอถึงเวลา เราเวลามันจะนับถอยหลังเขาเล่นโปรแกรมนะพอถึงเวลามันหมดมันจะหยุดทันที แต่อันนี้มันจะนับเดินหน้า เราจะเล่นกี่นาทีแล้วแต่เราดูเอา เราอยากไวอยากเล่นไปเดินที่ C ก็กด C ไปเลย หรือค่อยๆบวกเอา
ค่อยๆบวกดีกว่านะเริ่มต้น
เออ
เพราะเราจะรู้กำลัง
เออ
อ่ะทีนี้เอาใหม่เริ่มต้นเลยปิดเครื่องปิด
ปิดเครื่องก็สวิตช์มีข้างหน้าครับสวิตช์ข้างหน้าเครื่องนะเปิดออกมาปุ๊บ แล้วก็เอานี้มาเสียบ
เวลา เวลาเราไม่ใช้งานเราต้องเอานี้ออกถูกไหมคะหรือไม่จำเป็นไม่ต้องออกก็ได้
ออกไม่ออกก็ได้ออกไม่ออกก็ได้อ่าถ้าเราไม่ไม่นี่
พอเปิดสวิตช์ปุ๊บหน้าหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้
มันจะขึ้นมาแบบนี้ เออ
เสร็จแล้วเราก็ไปที่สตาร์ท
สตาร์ท เนี่ยสตาร์ทได้เลยครับ
เปิดสตาร์ทแล้วก็
มันก็จะเดิน
รอสามก่อน
อ่ามันก็จะเดินเหยียบสองข้างนี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปเหยียบอย่าอย่าเพิ่งไปเหยียบตรงนี้นะ
อ๋อต้องเหยียบ
คือถ้าถ้าถ้าตราบใดถ้าเครื่องมันช็อตขึ้นมาเนี่ย เราจะเราจะ
ถลายไปเหรอ
กระเด็นเลยเดี๋ยวเราจะกระเด็นช็อตมันจะมาแรงเลยแล้วแล้วสองพี่ไม่มีที่ว่างข้างหลัง
โอ้
คือถ้าพี่กระเด็น
เหรอ แล้วโอกาสช็อตมันมีเยอะเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับเครื่องใช้ไฟฟ้า คือถ้าพี่กระเด็นมาถึงเนี่ยเนี่ยพี่พี่ตั้งตัวไม่ได้นะ พี่ไม่มีพื้นที่ว่างพี่ต้องพี่ต้องหาพื้นที่ว่างข้างหลังด้วย
อ่างั้นเดี๋ยวลอง
เออเออ คือ
คือเบื้องต้นเปิดสวิตช์แต่ต้องยืนยืนให้ขากลางก่อนอย่างนี้
ยืนตรงนี้ก่อน อ่าแล้วก็ก็ดูดูสายพานว่าวิ่งปกติไหม
เสร็จแล้ว ค่ะ
เออถ้าถ้าเปิดสตาร์ทที่แรกมันมาอย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ยมันมันมาไวบนอย่างนี้ไง เนี่ยพี่ทันไหมล่ะไม่ทันนะ เออ ถ้ามันมาถ้าเราสตาร์ทธรรมดาเนี่ยเราต้องจับอันนี้ไว้รีบดึง
ล้างล้างอันนี้คือล้าง reset ไปแล้วถูกไหมคะการ
อ่า
reset เครื่องคือการดึงไอ้นี่ออกเท่ากับการ reset เครื่อง
ใช่ครับดึงดึงมีค่าเท่ากันกับปิดสวิตช์
กับการปิดสวิตช์โอเค
อ้าว เนี่ยพี่ดูถ้ามันเดินปกติอย่างเงี้ยลงเดินได้ เนี่ยแต่ทีนี้ถ้าเราอยากอยากไวเราก็บวกเอา
บวกเอาก็คือเพิ่มที่ speed
ลูกศรอ่า
แต่ถ้าจะเอาเมนูที่แบบ
ถ้าเคยเล่นแล้วถ้าเล่นบ่อย
คุ้นเคยเราก็เสีย
อันนี้ไม่มีคนอันนี้คนละฝั่งนะนี่แบ่งกันคนละฝั่ง
สามเปอร์เซ็นต์นี่ขึ้นข้างหน้า
ฝั่งนี้ก็จะควบคุมด้วยตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะคุมควบคุมด้วยตัวนี้ ไม่รวมกันนะ อันนี้คือมอเตอร์ยกนะมันจะยกขึ้นเขา มันแบ่งฝั่งกัน อันนี้ก็คือสี่แปดสิบแค่นั้นเองฝั่งนี้ ฝั่งนี้แบ่งกัน
อันนี้คือลูกศรขึ้นลงของของตัวตัวไอ้
ได้เออ อ่าคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ความชันเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้มันขึ้นคำว่า
ลากเอง
เค เอ็ม ในกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
อ่าโอเค
แปด อยากแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กดไป อยากสี่กิโลเมตรก็กดไป หรือไม่ชอบก็กดเบาๆ ลงมาสามมาสองได้หมด
อันนี้ถ้าสมมุติเราอยู่บนเครื่องเราต้องการ reset ตรงนี้เราต้องดึงตรงนี้ออก
reset ยังไงครับ
reset ให้หน้าจอเป็นศูนย์หมดเลย
reset ให้เป็นศูนย์ก็ดึงตรงนี้ออก
แต่ส่วนใหญ่คือจริงๆแล้วคือเปิดเครื่องมาแล้วมันก็จะเป็นศูนย์อยู่แล้ว
มันก็จะเป็นถ้าไม่ถ้าเปิดเครื่องมาถ้าไม่ได้ดึงตัวนี้ออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ โปรแกรมก็จะมาที่ พี หนึ่ง พี หนึ่ง ก็คืออันนี้
แมนนวล
เออ อันนี้อันนี้เราสามารถตั้งอะไรก็ได้ อันนี้ถ้ามันกระพริบนี่นะ ถ้าพี่ต้องการตั้งเวลา พี่เปิดกระบาลกระพริบอย่างเงี้ย พี่บวกไปเลย มันให้เวลา สมมติพี่จะวิจะวิจะเดินแค่ยี่สิบห้านาทีนะ
อ่า
โอเค พี่มันกระพริบแล้ว พี่โอเคยี่สิบห้านาทีพี่สตาร์ทได้เลย
อ๋อถ้ามันกระพริบอยู่แสดงว่ามันให้เราสั่งงานได้ถูกใช่ไหม
มันให้เรา set up อะไรสักอย่างหรือไม่เซตก็ได้
แล้วถ้าไม่เซ็ตมันจะแวบๆอยู่ไปตลอดไหม
หรือไม่เซต นับนับ ถ้าถ้าไม่เซตมันจะนับเดินหน้า แต่ไอ้ถ้าเซตปุ๊บมันจะนับถอยหลังทันที
อ่าโอเค
เนี่ยถ้าเซตพี่สมมติเซตสามสิบนาทีมันจะนับถอยหลังทันที
โอเคโอเค
ถ้าหมดเป็นศูนย์ศูนย์ปุ๊บหยุดทันทีเลย เครื่องนะ
อันนี้ก็คือตั้ง auto เวลาไว้
อืมถ้าไม่ไม่ต้องการก็ดึงออก สตาร์ทธรรมดาเลย มันก็จะนับเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เออพี่จะวิ่งถึงหกสิบนาทีอะไรก็แล้วแต่
โอเคตัวนี้ถ้าเกิดไม่ได้ set up ก็คือมันเดินหน้าของมันก็คือนับให้เราเองว่าเราอยู่
เนี่ยปกติเป็น manual ธรรมดาเลยครับผม ต้องการไวต้องการช้าก็ปรับเองเลย
ที่สำคัญถ้ายืนต้องยืนท่านี้ก่อนขึ้น
ใช่ครับอย่าเพิ่งไปเหยียบนี่นะ เกิดขาไม่ดีเหมือนพี่เขากระเด็นเลยนะ